สาวๆชื่นชม คู่รักนี้มีแฟนเก่าแล้วก็ยังอยู่ในเตียงด้วยกัน หนุ่มกะลา และจ๊ะโอ๋ งามพริ้งทำเรื่องให้ฮอตอีกครั้ง หลังจากประกาศกลับมาคบกันอีกครั้งทั้งคู่ก็ไม่เพียงแค่แสดงความหวานใจให้เห็น แต่ยังช่วยกันในการขายของออนไลน์ด้วย ในคลิปล่าสุดที่เปิดตัวทั้งคู่กำลังนอนอยู่บนเตียงและจ๊ะโอ๋ ก็เผยว่าชุดที่เธอสวมอยู่คือชุดที่ลุกไม่ได้ แต่ทำไมถึงต้องขายของบนเตียง อย่างน้อยก็ดีที่ทั้งคู่ยังไม่ลืมการสื่อสารกับแฟนๆออนไลน์ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีหรือไม่ แต่ที่น่าสนใจคือทั้งคู่กล่าวถึงการคุยกันเมื่อคืนทำเอาแฟนๆต้องการรู้ว่าความหมายของการพูดนี้คืออะไร มีเรื่องอะไรซ่อนอยู่หลังจากคำพูดนี้ ติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ หนึ่ง หน้าหลัก เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช มกรไลน์ ดอท คอม สแลช เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช มกรไลน์ ดอท คอม สแลช สอง บันเทิง เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช มกรไลน์ ดอท คอม สแลช เอนเตอร์เทนเมนต์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช มกรไลน์ ดอท คอม สแลช เอนเตอร์เทนเมนต์ สาม ดารา เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช มกรไลน์ ดอท คอม สแลช เอนเตอร์เทนเมนต์ สแลช สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ สแลช สตาร์ท เท่ากับศูนย์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช มกรไลน์ ดอท คอม สแลช เอนเตอร์เทนเมนต์ สแลช สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ สแลช สตาร์ท เท่ากับศูนย์ และอย่าลืม อย่างไรก็ตามการติดตามข่าวสารดาราไม่ได้หมายความว่าเราต้องละเว้นเรื่องราวอื่นๆของโลกใบนี้ ไปมีเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจอยู่มากมายอย่าลืมสำรวจโลกใบนี้ด้วยตัวเองนะ